โอ้ สุดยอดครับผม บรรยากาศเลิกงาน ยังมาแรงนะครับ โอ้ ตายแล้ว อย่างน้อบัดนี้ เหตุงานว่ามีเมื่อยนะครับ รู้สึกสดชื่นยี่หลีบาดนี้โอ้ย เป็นยังนอกันเนาะ สงสัยรถส้นกันแน่เลยครับเนี่ย ตายแล้ว สิไปทางไหนเนาะผู้คาบัดนี้ ถนน331นะครับ ขาลงแหลมฉบังนะครับผม สุดยอดเลย สงสัยข้าพเจ้าต้อง โอ้ออกซ้ายกับอะไรบ้านนี่ ตายหาเลย เอาหมอนี่ จังไหนนี่ อี ใบขับขี่บ่มีบ่หรือมีแต่ต้นวะ ขับรถจังซี่ โอ้โหครับ บรรยากาศหอดเฮือนหอดซ่านจักทุ่มเนาะครับนี่ โอ้ย กว่าสิท้ายได้ก็ รถมันบ่ค่อยขยับนะครับ ก็ใส่ความระมัดระวังในการขับรถอยู่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ตายตายตาย ฝนตกถนนลื่นนะครับ น่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วครับแบบนี้ โอ้ เป็นแถวเลยดนๆสิมีเทือนะครับแบบนี้ ฝนกระตก ท่านผู้ชมกะ ฝนตกนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงกับรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับผม เดี๋ยวเป็นสิเป็นไข้เป็นไอ ส่วนไผที่ขับรถขับล่าก็ระวังครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับผม นี่ครับ ถนน331ขาลงแหลมฉบังนะครับ ประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับ ติดนึบเลยครับ สุดยอด อ้าวหมอนี่ โอ้ ตะก้อนเฮ็ดงานอยู่เคียงเหนือบ่เนาะนี่ปาดอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ จังสี่กะสงสัยสิได้ ขอตัวขับรถแบบ ระมัดระวังแล้วครับผม ดูแลสุขภาพครับผมช่วงนี้ฝนตก อากาศเปลี่ยนแปลงครับ เดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นไอนะครับเดี๋ยวผมขอตัวขับรถกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับ เต็มเลยรถปาติโถ โอ้พระเจ้าจอด